อัปเดตน้องลิซ่าล่าสุดค่ะ หลังจากที่ทาง YG ค่ะ ปล่อยคลิปใหม่ของน้องลิซ่าประมาณช่วง 10 โมงเช้าของไทย วันที่ 28 ตุลาคม 64 ชุดนี้ของน้องลิซ่าอยู่ในเสื้อสีเขียวตัวนี้เสื้อ crop สุดปัง แล้วก็กางเกงค่ะ พิมพ์ลายสุดเก๋ วันนี้ค่ะนอกจากพูดถึงท่าเต้นท่วงท่าและก็ความปังของเพลง Money ที่น้องลิซ่าเต้นใน challenge Money นี่แล้วค่ะ ไปรับชมแฟชั่นเซตนี้กันค่ะ ของน้องลิซ่า BLACKPINK อัปเดตค่ะว่าแฟชั่นชุดนี้ของน้องลิซ่าค่ะมีอะไรบ้าง แล้วก็สนนราคาเท่าไรค่ะ ตามมารับฟังกันเลย เริ่มเลยค่ะ sunglasses ค่ะหรือว่าแว่นกันแดดเป็นของแบรนด์ Celine ค่ะ มีสนนราคาอยู่ที่ 450 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งอัปเดตก็คือ 28 ตุลาคม 64 ค่ะ เวลาประมาณเที่ยง 22 นาทีค่ะ 1 ดอลลาร์สหรัฐเท่ากับ 33.28 บาทไทย ดังนั้นค่ะ 450 ดอลลาร์สหรัฐจึงเท่ากับประมาณ 14,976 บาทไทยไปโลดจ้าสำหรับแว่นกันแดดตัวนี้ค่ะ ต่อมาค่ะเป็นเสื้อ Raf Simons ค่ะ ซึ่ง Raf Simons เนี่ยก็คือน่าจะเป็นชื่อของนักออกแบบแฟชั่นชาวเบลเยียมคนนี้ค่ะ ซึ่งเขามีชื่อว่า Raf Simons ซึ่งเป็นเสื้อคอเต่าผ้ายืดสีเขียว โดยเสื้อตัวนี้ค่ะต้นฉบับเนี่ยจะเป็นตัวยาวๆหน่อยปิดลงมาถึงเอวเลย แต่ว่าเพื่อความปังค่ะลูกสาวของเราค่ะ ก็สายดัดแปลงอยู่แล้ว ก็เลยทำให้เป็นเสื้อ crop นั่นเองค่ะ ส่วนราคาค่ะอยู่ที่ 382 ดอลลาร์สหรัฐค่ะ คิดเป็นเงินไทยค่ะ เสื้อตัวนี้ก็อยู่ที่ 12,712.96 บาทไทยโดยประมาณ ของวันที่ 28 ตุลาคม 2564 ต่อมาค่ะ เป็นแบรนด์ของ Jaded London กางเกงยีนแนวราบสีดำตัวนี้ค่ะ ใช้เป็นนามสกุลเงินปอนด์แล้วกันค่ะ 65 ปอนด์ค่ะ ก็เท่ากับ 2,974 บาทไทยไปโลดจ้าสำหรับกางเกงตัวนี้ค่ะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ เป็นรองเท้าของ Adidas นั่นก็คือรองเท้าโอเซเลียค่ะ ของ Adidas นั่นเองขออนุญาตอัปเดตเป็นดอลลาร์สหรัฐแล้วกันค่ะ ราคาก็อยู่ที่ 100 ดอลลาร์สหรัฐค่ะ ดังนั้นก็ตกประมาณ 3,328 บาทไทย ดังนั้นค่ะเบ็ดเสร็จทั้งตัวของน้องลิซ่าค่ะ ก็อยู่ที่ประมาณ 33,990.96 บาทไทยค่ะ อัปเดตค่าเงินของต่างประเทศก็คือ 28 ตุลาคม 64 ค่ะ เรียกว่าสุดปังไปเลย แล้วก็คาดว่าแฟชั่นนี้ของน้องลิซ่าค่ะ ก็จะต้องโซเอาอีกแน่ๆเลย ทั้งนี้ค่ะต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก IG Lisa Stylist เรียกว่าเร็วมากแม่ อัปเดตล่าสุดค่ะคุณผู้ชมสำหรับแฟชั่นสุดปังนี้ ซึ่งแฟนๆเขาก็คาดการไว้ค่ะว่าน่าจะเป็นการถ่ายเก็บเอาไว้นานแล้วนั่นเองสำหรับคลิปนี้ของน้องลิซ่าค่ะแหม YG มีของเยอะก็ไม่ปล่อยออกมาสักทีนะคะเนี่ยก็ค่อยๆหยอดนี่เลยค่ะ รวมถึงล่าสุดค่ะก็มีภาพนี้ของน้องลิซ่าค่ะ ที่แฟนๆเขาก็ได้ทำการวาดภาพเป็นการ์ตูนออกมาแล้วอุ้ยไวมากๆน่ารักมากๆค่ะนำมาอัปเดตให้ได้ฟังกัน เรียกว่าเอวลอยเกงเพ้นลายแว่นดำผมไส้กรอกอีสานเนี่ยเสื้อเขียวแสดใครจะไปปังเท่ากับน้องลิซ่าซึ่งคำนี้ค่ะผมไส้กรอกอีสานก็เอามาจากแฟนๆเขาแซวน้องลิซ่านั่นเองค่ะอัปเดตจ้าแล้วก็แม่ๆค่ะที่สนใจแฟชั่นของน้องลิซ่าเซตนี้ค่ะก็สามารถไปตำได้เลยค่ะ ยังมีบางคนแซวอีกนะคะว่า YG เนี่ยเพิ่งตื่นหรือเปล่าเขาลงคลิปกันนี่หลายล้านวิวแล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปที่แอดมินค่ะนำเสนอไปเมื่อกี้ด้วย ก็ไม่รู้ว่าจักจังใด ค่ะสำหรับ YG ครั้งนี้ หรือว่าเป็นเพราะกระแสข่าวค่ะเมื่อวานมีสื่อสื่อหนึ่งค่ะออกมาฟาด YG ว่าอยากจะให้ YG เนี่ยไปโปรโมท Money ให้มากขึ้นนะ ก็ไม่รู้ที่ลงคลิปนี้ล่าสุดเนี่ย YG เอาคำพูดนั้นของสื่อเนี่ยไปปรับใช้แล้วหรือเปล่าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีๆนะคะ แต่ว่าโปรโมทเท่านี้ยังไม่พอค่ะ สิ่งที่แฟนๆต้องการค่ะ ก็คือส่งน้องลิซ่าไปรายการดัง ๆ และก็ไปโปรโมทในสื่อดัง ๆ ที่จะให้คนทั่วโลกนั้นได้รับรู้ถึงน้องลิซ่าแค่นี้ YG คุณก็จะไม่โดนด่าแล้วแม่ หากว่าผิดพลาดประการใดค่ะ ต้องกราบขออภัยด้วย อย่าลืมเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องให้แอดมินเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
Some money, dropping on my.